ยินดีต้อนรับสู่รถยนต์ใหม่ปี 2026 วันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในรถกระบะที่พัฒนาอย่างเงียบๆจนกลายเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ทรงพลัง ฉลาดและพร้อมสำหรับไลฟ์สไตล์มากที่สุดในยุคนี้ นั่นคือ Mitsubishi Triton ปี 2026 โฉมใหม่นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะที่สร้างมาเพื่อใช้งาน แต่เป็นเครื่องจักรที่ออกแบบมาสำหรับผู้ที่ต้องการความแข็งแกร่ง ความมั่นใจเทคโนโลยีและความสะดวกสบายที่รวมอยู่ในแพ็กเกจที่โดดเด่น ตั้งแต่แรกเห็น Triton จะให้ความรู้สึกว่าแข็งแกร่งขึ้น กว้างขึ้นและดุดันกว่าที่เคยแต่ยังคงไว้ซึ่ง DNA ที่ประณีตของ Mitsubishi Mitsubishi Triton ปี 2026 สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด โดยเน้นที่ความทนทานและเสถียรภาพ แชสซีแข็งแกร่งขึ้นตัวถังให้ความรู้สึกมั่นคงมากขึ้น และทุกเส้นสายบนภายนอกล้วนมีจุดประสงค์ ด้านหน้าดูทรงพลังด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟเลดที่คมชัดและฝากระโปรงหน้าที่แข็งแรงเพิ่มความรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่บนท้องถนน นี่คือรถกระบะที่ดูมั่นใจไม่ว่าจะจอดอยู่บนถนนในเมือง หรือปีนป่ายไปบนภูมิประเทศที่ขรุขระ ฐานล้อที่กว้างขึ้นทำให้รถดูมั่นคง พร้อมรับมือกับทุกความท้าทายได้อย่างไม่ลังเล เมื่อคุณเดินรอบๆไทรทันคุณจะสังเกตเห็นความใส่ใจในรายละเอียดขององค์การออกแบบ ด้านข้างดูสมดุลด้วยเส้นสายที่แข็งแรงและซุ้มล้อที่กว้างขึ้น เน้นย้ำถึงความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรด ล้ออัลลอยมีขนาดใหญ่ขึ้นและมีสไตล์มากขึ้น ทำให้รถกระบะดูทันสมัยและหรูหรา ด้านหลังดีไซน์ฝากระโปรงท้ายเรียบง่ายและใช้งานได้จริง พร้อมไฟท้ายเลดที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ช่วยเสริมลุคที่ดุดันนี่คือรถกระบะที่ไม่พยายามทำตัวให้ดูแข็งแกร่งมากเกินไป เพราะมันแข็งแกร่งจริงๆ ภายใต้ฝากระโปรงหน้า Mitsubishi Triton ปี 2026 มาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้กำลังที่ดีขึ้น แรงบิดที่เพิ่มขึ้นและประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่สูงขึ้น ไม่ว่าคุณจะบรรทุกของหนักลากอุปกรณ์หรือขับรถระยะทางไกลไทรทันก็ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและตอบสนองได้ดี การเร่งความเร็วราบรื่นและเครื่องยนต์ยังคงนิ่งแม้ภายใต้แรงกดดันมิตซูบิชิให้ความสำคัญอย่างมากกับความน่าเชื่อถือทำให้มั่นใจได้ว่าเครื่องยนต์นี้สามารถรับมือกับการใช้งานหนักได้หลายปีโดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพ ระบบส่งกำลังได้รับการปรับปรุงให้เข้ากับความต้องการในการขับขี่สมัยใหม่ เกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นทำให้การขับขี่ในเมืองผ่อนคลายและไร้ความเครียด ในขณะที่เกียร์ธรรมดายังคงให้การควบคุมที่ดิบๆซึ่งคนรักรถกระบะหลายคนชื่นชอบ ระบบขับเคลื่อน4ล้ออัจฉริยะช่วยให้ไทรทันปรับตัวเข้ากับสภาพถนนที่แตกต่างกันได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นทางหลวงทางโคลนทางทรายหรือทางขึ้นเขาที่เป็นหินรถคันนี้จะปรับตัวเพื่อให้คุณควบคุมได้ สมรรถนะแบบออฟโรดคือจุดเด่นที่แท้จริงของไทรทันเทคโนโลยีออฟโรดระดับตำนานของ Mitsubishi ได้รับการปรับปรุงสำหรับปี 2026 ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากขึ้นในสภาพสุดขั้ว ระยะห่างจากพื้นดินสูงระบบกันสะเทือนได้รับการปรับแต่งสำหรับพื้นผิวที่ขรุขระ และระบบควบคุมการยึดเกาะทำงานได้อย่างราบรื่นเพื่อรักษาการยึดเกาะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชื่นชอบการผจญภัย หรือผู้ที่ทำงานในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายไทรทันถูกสร้างมาเพื่อไปได้ไกลกว่าโดยไม่ต้องกังวล ก้าวเข้าไปในห้องโดยสารการเปลี่ยนแปลงยิ่งน่าประทับใจมากขึ้น ภายในของ Mitsubishi Triton ปี 2026 ให้ความรู้สึกเหมือนรถ SUV มากกว่ารถกระบะทั่วไปวัสดุได้รับการอัปเกรดการจัดวางทันสมัยและทุกอย่างดูเหมือนจะถูกจัดวางอย่างรอบคอบ การออกแบบแผงหน้าปัดนั้นเรียบง่ายและใช้งานได้จริง พร้อมระบบสารบันเทิงแบบหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับคุณสมบัติการเชื่อมต่อที่ทันสมัย การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางคำสั่งเสียงและการแสดงข้อมูลการขับขี่หลายรูปแบบทำให้ทุกการเดินทางชาญฉลาดและสนุกสนานยิ่งขึ้น เบาะนั่งได้รับการออกแบบมาเพื่อความสบายระหว่างการขับขี่ระยะไกล ให้การรองรับที่ดีเยี่ยมไม่ว่าคุณจะขับขี่บนทางหลวงหรือบนพื้นผิวที่ไม่เรียบ